สวัสดีครับ LuckyM กลับมาพบกันอีกเช่นเคยใน อี พี ที่สี่ แล้วของการฟาร์มแบบเศรษฐี ครั้งนี้เนี่ยผมมาที่ map เดิมนะครับ ผมอยู่ที่เมือง Rachal วันนี้เราก็จะพาไปฟาร์มที่ Rachal กัน Rachal นอกจากตัว Underground แล้วมันยังมีอีกที่หนึ่ง ก็คือ map The Plain of Ida ที่เราจะสามารถที่จะฟาร์มกันแบบเศรษฐีได้ map นี้นะครับเราจะไปฟาร์มมอนทั้งหมด สอง ตัว อาจจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัวโลวีนตัวนี้ด้วย นะครับ อาจจะเจอบ้างแต่ว่าอาจจะน้อย ตัวแรกที่เราจะมาฟาร์มกันก็คือตัวโปลิงหิน ตัวโปลิงหินเนี่ย เอช พี อยู่ราวๆสัก สามแสนหกหมื่น เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบสาม เผ่าพันธุ์ Formless แล้วก็เป็นขนาดเล็ก ของที่ drop ก็จะเน้นในส่วนของตัวการ์ดมากกว่า นะครับ การ์ดแล้วก็ขยะของมันเนี่ย เป็นขยะแบบ สองร้อย นอกจากนี้ยังมี drop ในส่วนของตัวธาตุดินให้เราเอาไปแปลงเป็นลูกธนูขายก็ได้นะครับ ตัวที่สองเป็นต้นไม้ ต้นไม้ตัวนี้เลือด สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นเผ่าพันธุ์ plant เป็นขนาดปานกลางนะครับ ในส่วนของตัว ขยะที่ drop เราก็จะมีตัวการ์ด เสร็จแล้วจะมีในส่วนของตัวขยะเหมือนกับตัวโปลิงหิน map นี้เนี่ยเราเน้นในส่วนของตัวเงินมากกว่ากับตัวการ์ด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ในวันนี้ อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าอาจจะเจอนะครับ ก็มันจะเป็นในส่วนของตัวโลวีน เลือดสัก สามแสนเก้าหมื่น เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เผ่าบุตรปานกลางนะครับ อ่ะมันก็จะมี drop การ์ดแล้วขยะเนี่ยก็จะเหมือนตัว Underground เดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มให้ดูว่า map นี้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ map นี้ ธาตุของของ monster เนี่ยมันจะเป็นธาตุดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ไฟยิงนะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะกินอาหารก่อนของผม จะกินเป็นอาหารวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดใคร damage ยังไม่พอก็กินอาหารตัวนี้ Original View Cookie มันจะเพิ่ม ไม่ใช่ เอ็ม วี พี และมินิเนี่ย damage เพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง จาน เพราะฉะนั้นกิน หก จานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวของผมเนี่ยขอกินเป็นอาหารวิ่งเร็ว เพื่อฟาร์ม monster ให้เร็วขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย monster แบบนี้แทบไม่ได้วิ่งเลยเพราะมันเยอะมาก อ่าผมกินอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมดู status อ๋อตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เดี๋ยวผมขอใช้แต้มสิทธิ์ก่อนนะครับ ได้ สอง ขวดต่อ หนึ่งวันนะ อันนี้เป็นแต้มสิทธิ์ เป็น สองร้อยสี่สิบ นาทีเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกดโซ่คูณสี่ก่อน เดี๋ยวลืมอีก โอเค เดี๋ยวผมเอาไปฝากของนะครับ นี่ขยะของมันจะเป็นตัวนี้ ก็อยู่ที่ สองร้อย อ่า ผมฝากไปก่อน ไปนะครับ กด teleport ไปที่เมืองลาเชล แล้วก็บรรทัดแรก อ่า เห็นไหมครับ แบบนี้ monster เยอะมาก เนี่ย เห็นไหม ผมบอกแล้ว ถ้าเกิดบางทีเนี่ย ถ้าเรามาฟาร์มตรงเนี้ย มันจะเจอตัวโลวีนด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยเดินไปซ้ายๆหน่อย มันจะ มอน monster มันจะเยอะกว่า แล้วก็มันจะไม่ไม่เจอตัวโลวีนครับ เห็นไหมตรงนี้ วันนี้ไม่มีคนฟาร์มเลย เดี๋ยวเราจะลองมาฟาร์มกันให้ดูว่ามันจะได้มากน้อยขนาดไหน อย่างแรกอย่างที่บอกนะครับ การ์ดให้เราใส่หมาน้ำตาลก็ได้ หรือใครมีสเกล Skeleton Walker ก็ใส่อย่างละใบก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครเน้นเป็นยิงโปลิงหินอย่างเดียวก็ใส่สองใบก็ได้นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมของผมเนี่ยมันแพ้ธาตุ เอ่อ ธาตุไฟด้วย เดี๋ยวผมวันนี้จะใส่เป็นชีเพดเหมือนเดิมนะครับ มาดู skill ก่อน skill ของผมจะใช้ Two Side Wind Walk Exit Break แล้วก็ยิงแบบดาวกระจาย สาม สามดอก อีกอันนึงก็คือ skill ขี่หมา ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นอีก อ่ะอย่างแรกมาดูตัวเงินก่อนนะครับ เงินของผมตอนนี้คือ สองร้อยหกสิบสามล้านแปดแสนละกัน คิดเป็นตัวเลขกลมๆ แล้วเดี๋ยววันนี้ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ไม่น่าลืมอะไรแล้วเนาะ อ่ะใส่ธาตุไฟ มาลองยิงดูกัน สองตัวนะครับวันนี้ แต่แบบนี้ฟาร์มต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะมี monster ที่เป็นมินิเกิดด้วย ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ แข็งอยู่นะครับ ถ้าเจอเนี่ยก็ต้องวิ่งหาที่ฟาร์มใหม่กัน เดี๋ยวผมดูธาตุดินก่อนของผมเนี่ยมีกี่อัน เพราะว่ามันได้ธาตุดินด้วย ของผมเมื่อกี้มันได้มาสี่อันแล้ว ผมตีสัก สองพันสามร้อย แล้วกัน เดี๋ยวผมมาให้ดูด้วยว่าธาตุดินของผมเนี่ยได้มาทั้งหมดกี่อัน ก็ถือว่าคนน้อยนะ แล้วก็ monster ของมันเนี่ยเยอะมาก เราดูได้จาก minimap ด้านขวาเนี่ย เยอะเลยนะครับ เป็นเกิดเป็นกระจุกอยู่ตลอดเวลา ก็เดี๋ยวผมลองมาฟาร์มที่นี่ดูให้ว่ามันจะ work ไหม ควรที่จะมาฟาร์มไหมกัน อ่าเดี๋ยวผมก็ จะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพอฟาร์มเสร็จแล้วยังไงได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่ง ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อย มาดูที่ Stamina กันก่อน ตอนนี้ Stamina สองร้อยสี่สิบ นาที เหมือนเดิมที่เราฟาร์มกันทุกครั้ง เราไปดูกันดีกว่าว่าได้อะไรเท่าไหร่ เงินสด เงินสดตัวนี้เพิ่มมาราวๆสัก สาม ล้านนิดๆ เห็นจะได้ เดี๋ยวผมทำสรุปให้อีกทีนึง ขยะ ไอซ์คริสตัลดัส เราได้มา ห้าพัน กับ สิบห้า ชิ้น ชิ้นละ สองร้อย เซนี แล้วจะมีอีกอันนึงก็คือธาตุดินของเรา จะได้มา เอ่อ สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้น ตอนแรกเนี่ยผมมี สองพันสามร้อย ชิ้น เพิ่มมา สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้นที่เราได้มา เดี๋ยวผมไปทำสรุปให้ดูครับ สรุปการฟาร์มใน map Rachel Ida เนี่ย เราจะได้เงินสดเนี่ยประมาณสัก สามล้านกับ แปดหมื่น เซนี ขยะได้มา ห้าพันสิบห้า ชิ้นก็ตกประมาณสักล้านหนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจขายออกหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยว่าขายออกไหมขยะชิ้นนี้ เดี๋ยวผมไปลองขายให้ดูด้วย ในส่วนของตัวหินธาตุได้มา สองร้อยสิบเจ็ด ก้อน ผมนับแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เซนี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเอาหินธาตุตัวเนี้ยไปย่อยที่แมปปายอนเป็นลูกธนูเลย แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนพ่อค้า แล้วก็ขายมันจะได้เซนีที่มากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เซนี จริงๆแล้วถ้าตัวหินธาตุเนี่ยมันตกอันละสัก สามพัน ถ้าเกิด สองร้อย ก้อนก็ หกเจ็ด แสนแล้วนะครับ แต่ว่าผมนับเฉพาะที่ผมเนี่ยสามารถขายได้เลย แปลงเป็นลูกธนูก่อน แล้วก็เอาไปขายที่ร้าน เอ็น พี ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฟาร์ม Stamina สองร้อยสี่สิบ นาที จะตกอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น โดยประมาณ ถ้านับแค่เงินสดเนี่ยก็จะได้ราวๆสัก สองล้านสาม สองล้านสามห้าหมื่น ประมาณนั้น ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ถ้าเป็นเงินสด แต่ว่าขยะเนี่ยก็ต้องไปลุ้นขายกันอีกทีหนึ่งก่อนว่ามันจะได้มากน้อยขนาดไหน ก็วันนี้ผมไปฟาร์มตัว map ไอด้าให้ดู มีข้อระวังอยู่ข้อหนึ่งก็คือ map เนี้ย mini boss มันจะค่อนข้างที่จะโหดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปตีโดนหรือว่าเราวิ่งไปที่ mini boss เกิดเนี่ยมันอาจจะตายได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังตัว mini boss หน่อยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับ มาฟาร์มที่ Rachel map Ida กัน อี พี หน้าเนี่ยจะฟาร์มที่ไหน หรือเพื่อนๆเนี่ยมีแนะนำให้ไปฟาร์มที่ไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง LuckyM กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ